อ่ะตอนนี้เราถึงกันแล้วนะครับทุกคน วิวที่สวยมาก สวยสุดๆ อ่าตอนนี้ผม กำลังลงจากรถก่อน เฮ้ยไม่รู้มีใครอยู่นั่นน่ะ ดูนะฮะมีชาวบ้านอยู่ จุดนี้แหละครับทุกคนคือจุดที่ จะทำเป็นลานกางเต็นท์นะครับ จะมีเป็นชั้นนะ ตรงนี้จะเป็นชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่สองก็น่าอยู่ข้างบนแล้วก็ น่าจะมีอยู่สามชั้นนะครับ อยู่ข้างบนเนี่ย แล้วก็ข้างบนนู้นนะครับ ที่มีเสา อากาศนะครับ นั่นจะเป็นเสาสัญญาณมือถือนะฮะข้างบนนะครับเสาวิทยุด้วยนะฮะอยู่ด้วยกันเลย เพราะว่าจุดนี้เป็นจุดที่สูงสุดแล้วมั้งนะครับเขาเขามาตั้งนะครับ ข้างบนเนี่ยจะเป็นสวนของแม่ผมนะครับ กับพี่สาวผมอยู่ด้วยกันนะครับ ข้างล่างก็เป็นของพี่สาวนภานะครับ คือวิวดีมาก วันนี้คือเป็นวันที่โชคดีนะครับ ดู สวยมาก ถ้าเห็นกับตาทุกคน ไม่อยากจะพูดถึงเลย สามร้อยหกสิบองศา อุดมการณ์ผมสักวันหนึ่งนะครับผมก็อยากจะผลักดันให้หมู่บ้านมูเซอร์นะครับ หมู่บ้านมูเซอร์ปากทางเนี่ย ติด top เขาเรียกว่าหนึ่งใน ห้าสิบ หมู่บ้านที่ อนุรักษ์ท่องเที่ยวนะครับ อนุรักษ์เชิงท่องเที่ยวนะครับ อย่าให้มันติดอยู่แล้วกัน วัฒนธรรมนี่ดีงามของชนเผ่ามูเซอร์นะครับ อย่าให้ติด top นะครับ หนึ่งในหนึ่งในห้าสิบนะครับ ขอแค่นี้ก่อน หมู่บ้านนี้นะครับ ถ้าติด top สิบได้ก็สุดยอดแล้ว ถ้าถ้าติดได้ขนาดนั้นนะ สุดยอด แต่ตอนนี้ผมชอบมาก บรรยากาศดีฮิวใจได้ดีมาก แว่นตาลืมเมื่อกี้ หายไปไหนไม่รู้หายแล้ว หาก็ไม่เจอ สวยมากทุกคน เสื้อนี่เข้ามากเลยอะ เสื้อปากกยอ โอเคทุกคนถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ กดแชร์นะครับทุกคน เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปก่อนนะครับ เซลแบ็กกระติกปลาลาอูยา ครับผม